ใส่บล็อกนะครับ
จะมองได้หรอ
ครับ ใส่เฉียงเฉียงๆนะ
อ๋อ ไม่เสียงเสียงเลย อ๋อจับหัวนี้ไปมาแล้วเนี่ย
ไปเลย
อ๋อ อ๋อ ครับ ตอนนี้กำลังเดินทางนะครับ เดินทางไปยังหมู่บ้าน โอ้ ตอนนี้ก็เป็นทางลงครับผม ลงอย่างเดียวแล้วครับ ลงกันดิ่งลงเลยนะครับ ลงกันดิ่งลงเลย ดิ่งลงแล้วครับตอนนี้นะ เริ่มขึ้นแล้วครับตอนนี้นะ ขึ้นครับ โอ้ครับ ตอนนี้มาถึงแล้วครับตอนนี้มาถึงแล้วครับ บ้านต้นหนุนครับ เป้าหมายที่เรา จะมากันครับ นะครับตอนนี้ก็มาถึงแล้วครับ เห็นประมาณสัก สามสี่กิโลนะครับ มาถึงแล้วครับผมบ้านต้นหนุนครับผม ตอนนี้นะ โอ้ครับ บ้านในหุบเขาครับ บ้านในหุบเขาครับ อันนี้จะนั่งอ่านกันเลย
โอ้สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
แม่นครับแม่นครับครับครับ
นี่เอาสีนะ
ครับ
เอาสี หูหัวหูจ้าสุด
ครับครับ
เออ มาวันนี้อย่ามาเอาปลายนะ
ครับ
แต่เจ้าอย่ามากำละ
ครับ
รถมันเสีย ก็เลยไปเอารถอันมา
ครับ
<laughs> นะ เดี๋ยวว่าเยอะตัวป้าแอลคืนนี่แล้วก็จะนอนกันนี่นะ
ครับ ครับครับเดี๋ยวเดี๋ยว
สะดวกกันนี่
สะดวกกันเดี๋ยวผมป้าไปพูดนะครับ
เนาะ เนาะโอเคเนาะ
ครับครับ
อ่า
ครับ
เดี๋ยวคืนนี้เดี๋ยวป้ากัน
ครับ
ก่อนอื่นต้อง <coughs> ดังไฟก่อนอย่างนี้
ฮะ
ดังไฟก่อนเหรอ
ครับ
เอ๊ะแต่ในปลามันไม่หลวมอย่างนะ
ครับ ผมเลยในป่า
<laughs> มันต้องกลัวเนาะ ครับตอนนี้ครับ น้องอ่านไปกำลังดังไฟอยู่นะครับ ดังไฟสำหรับคืนนี้เนาะเพื่อความแสงสว่างเอาไงได้ น่ากินอย่างไปตัวเองนะครับ น้องตรงนี้เนาะ มาเจอกันนะครับ ต้มครับมันเนี่ยนะ
ผมก็ไม่
ต้มส้มต้มส้ม
เอาเหรอ
หาเลยตักเลย
อ่านหาดาว
ครับ ปนลงเลย ความเลย เอาโอเคตักใส่ถ้วยเลย
เดี๋ยวเอาปากของ
เปล่าเลย
ปากไม่รู้ว่า
นี่ ครับตอนนี้เอามาป้านะครับนะ ปลากั้งครับหรือว่าปลาช่อนภูเขา เนี่ยนะ นะครับ มันอยู่ใน น้ำเย็นๆนะครับในห้วยนะ ในห้วยในหุบเขา ในดอยนะ นี่ครับ ของปลากั้งรูปร่างมันจะเหมือนกับปลาจะเลาะมะนาวหรือว่าปลาช่อนแต่ตัวมันยังน้อยครับยังมีขนาดน้อย นะครับ เนี่ยแต่ว่าเนื้อมันเนี่ยรสชาติมันจะอร่อยครับปลาเนี่ยนะเพราะมันเป็นปลาในป่าครับ เดินทางกันมาใน หิวน้ำกันนะครับนะ มาเอาน้ำกินกัน น้องอ่านในว่าน้ำ นี่สามารถกินได้ครับเป็นน้ำตาลแล้วเนาะ
ครับน้ำบริสุทธิ์
เนาะ กินได้เลยครับ
ครับครับ
เป็นตายด้วยกัน
บ้างเลย
โอ้ เอาไปกินบ้านกันได้ด้วยจะนี่ แหลกอ่ะ
น้ำแหล่เนาะ
แหลกด้วย
น้ำแร่ธรรมชาตินะ
โอ้เอาห่อห่อห่อไปบ้านเลย
สดๆจากธรรมชาติเลยนะนะ สดๆจากธรรมชาติแล้ว มา
โอ้เย็นเหมือนน้ำเย็นตู้เย็นบ้านห้องนะ
เนาะได้ครับ
โอ้แต่กันแต่
เออสุดยอดเนาะเออ
แต่กันท่านผู้ชมโอ้
โอ้ สุดยอดละ
อันนี้มันจะได้ว่าคุยนะนี่
เรื่องจริง
ของดีนี่ตายใจเลยว่ะ
อ่า
ภูเขา
น้ำจากภูเขาจ้าๆแล้วนะ บริสุทธิ์แล้ว
อ่าเดี๋ยว
โอ้ เดินทางกลางป่าในภูเขา ตอนกลางคืนเนี่ยโอ้โหครับ มันยากลำบากครับเส้นทางนะ โอ้ ยอมรับนะครับแต่เราก็ต้องเดินทางต่อไปครับเพื่อเป้าหมายของเรา สิ่งที่เราจะไปเอานะครับ เรามีเป้าหมายครับ นี่ป้าสิ่งที่ตามหาแล้วครับปู่ยังก็ต้องอ่านปู่นี่
ภูผาครับ
ปู่ผาล่ะ
ครับ
มันต้องดูใจจะไหน
โอ้อันนี้ตัวผู้ตัวแม่ครับตัวผู้แหละ
มันมันจะอยู่ในห้วยน้อยครับผูนี่มันห้วยใหญ่มันจะบ่มีครับ
เอ๊ะ
อ๋อล่ะ
มัน มันอยู่ในอยู่ในห้วยน้อย
อ๋อ
ครับ
อ๋ออันนี้ตัวผู้เลยครับแหละ
ครับอันนี้ตัวปูครับ
นี่
อ๋อ
โอ้นี่
นี่ยังจีใหญ่ตึกเลยนะ
ปูเหมือนกัน
ยังมันยังตึกเลย
ครับ
ยังยังคนเดียว
มีใหญ่กว่านี้ครับ
ยังคนเดียว
ครับ
โอ้ เนี่ยครับปู่ผาครับ
โอ้
ผมก็กำลังหันนี่ครับ โอ้
แต่มันกิน
สุดยอดเลยนี่
กินได้เหรอครับกินน้ำก่อน
ครับพัดน้ำ
พัดอะไร
เอาพัดล่ะ
ครับครับ พัดผงกะหรี่
ล่ะ
โอ้
สุดยอดนะ แล้วครับป้าแล้วครับเดี๋ยว ตามหากันต่อไปครับผม
อ่ะอ่ะ ใส่บล็อกนะครับ
จะบองได้ล่ะ
ครับ
อ๋อ
ใส่เฉียงเฉียงนะ
ไม่เสียงเสียงเลยอ๋อจับก่อนนี้ไปมาแล้วเนี่ย
ไปเลย
อ๋อละ อ๋อ เนี่ยเข้าได้กันนี่
อืม
อ๋อ ตอนนี้อยู่ในบล็อกนะครับ ปูผาครับผม พอผมมีอุปกรณ์อย่างมาใส่
อืม
น้องน้องอ่านมันก็เลยตัดกระบอกไม้ไม่อย่างนี้น้องอ่าน
ไม่เหี้ยครับ
ไม่ยากอะไร ครับสนามบอกไม่ยากครับ ครับเดี๋ยวตามมากันต่อไปครับ ครับตอนนี้ครับป้ามองป่าก้างนะครับ น้องอ่านไปกำลังใจไม่คุยใหญ่อยู่ครับ มันอยู่ในห้องครับ
โอ้
ตอนนี้นะ อ๋อขอมาครับ โอ้นี่นี่นี่ครับผม
อืม
เอา
เดี๋ยวก่อน
ขนาด
อ่า
ขอบ้าน
อันนี้อันนี้
อืมพอล็อกก่อน
ครับลุยกันต่อไปครับผม เส้นทางมันก็ลำบากหน่อยนะครับ แต่เราก็ต้องเดินเดินกันต่อไปครับผม ตอนนี้ต้องหันไปไป
โอ้โห ใจผมมีไฟฉายนะ
เอา แล้วไฟฉายไปไหน ฮะ
ไม่เกี่ยวหรอกจะได้นั่ง นิดหน่อยนะครับ ธรรมดา ไม่ต้อง
เกิดอุบัติเหตุนิดหน่อยนะครับ รถล้ม
น้องอ่านเป็นจับโจรขึ้นมานะผมจะจับเอาไว้จะจับได้ก็ อย่าหนีบมือก่อยจะหนา ปึ๊บว้า ว้า อ่าครับได้อยู่ครับโอเค ใส่กระบอกนะครับ ได้หลายตัวแล้วนะเนี่ยนะ อ่านจับได้หลายตัวแล้ว นี่ผมลองจับพออ๋อ โอเค อ่านเอาจะไป หันไปได้เหมือนกัน
ไปได้ไปได้ครับโอ้ผมไกลเลยนะครับ
อย่า
ครับเดี๋ยวเพียเขายังกลับเนาะตั้งใจเวลานะ
อ๋อ เนาะ
ผูกพักผ่อนผูกมีภารกิจไปครับ
ใช่ละ นี่ก็สามทุ่มปลายแล้ว
ครับครับ
งั้นก็เดี๋ยวกลับเนาะ
ครับ
เนาะ
ครับ
โอเคเนาะ
เดี๋ยวมืดไว้เปิดปูเขาพอ <laughs> ครับ
ครับผม โอเคครับผม
โอ้
เดินทางครับ
เออแล้วเป็นไงเนี่ยมันนี่เป็นยังไง อิดก่อนนี่เป็นไงมาแต่แหละ
โอ้ยจะไร ขึ้นดอยลอยห้อย อันนั้นอันตรายอ่ะเอานี่กันนี่มาเลย
โอ้ที่เขาเจระยะเดินทางไม่สักกี่กิโลครับไปขึ้นดอยอะไรเนี่ยครับ
ชอบกัน
โอ้นี่กะบ่ถูกเลยครับนี่มัน มันเกี่ยวมันกดมันงอนะมันกะบ่ถูกไง
ประมาณสิบโลได้หรอ
สิบโลสิบโลบ่ถึงครับแต่ประมาณ ห้าหกโลได้อยู่ครับ
นะครับแหละขึ้นดอยเนาะมันเหมือนเหมือนตังเหลี่ยมเนาะ
ครับ ครับ <laughs> มันเหมือนทางเหลี่ยมไม่ใช่เวลาเหมือนหน่อย เสียบุตรกลับไปก็รับ มันผูกผูกตื่นเก็บแมงเอาไปอันนี้ต่อครับ
อืม ได้
ภารกิจเขา ครับ
กลับไปก็จวดสักหน่อยก็รับเนาะ
<laughs> จวด
นี่เป็นสายจวดด้วย
สายจวดแหละ
นะ นี่ดอยสายจวดนะ
แผลมาตัวเองเนาะผลิตนั่นนะ
โอ้ทำมาตะกี้พันเลยเก็บทรงมาอยู่ตะกี้
สลัดจอดมาก่อนนะ ถ้าจอดมาก่อนนี่เก็บส่งมาอยู่เลยนะ
โอ้ไปจวดมาบกไงเก็บทรงมาใครอยู่ตะกี้นะ ครับจะได้เดี๋ยวไปพอกันที่ ลุ่มว่าเขาจะได้ปูนักน้อยครับผม
ครับผมรอถึงที่พักอ่ะ
ผมเป็นรุ่น รุ่นกันพอนะ
นี่พอครับ
ตอนนี้เอากลับมาดูผลงานเนาะ ผลงานเปล่า เอาได้กี่ตัวนะครับสำหรับปูผานะเดี๋ยวมาหากันทั้งคืนนะครับนะไม่จะได้สักเท่าไหร่ครับ โอ้เอาไปครับนี่ โอ้ อันจัดการ อ่าอยู่ตรงน้ำโอ้ หลายตัวอยู่ครับ ตัวยังใหญ่เลยนะ โอ้ยกายถึงนี่เลย
ต้ม
ต้มล่ะ
ต้มจุบกิ้ม
อ๋อล่ะ
ครับ
เข้าได้นะ
ครับ
เนี่ยครับผลงาน ปูผาครับปูภูเขาครับ ปูน้อยว่าไงปูน้อย ปูน้อยปูหน้า ปูนี่อยู่ในน้ำแล้วค่ะน้ำ
ครับ
ในน้ำเลยค่ะ
ได้ตัวปูนะนะ ปู
ปูน้ำ
สมัครอยู่ในป่าที่นี่ไปต้มจุบกิ้มเนาะเพราะถ้าไปบ้านกับพัดผงกะหรี่
เอาล่ะ
ครับไปป่าสมัคร ไอ้เขียงปรุงไม่ได้พกไปหลายแค่ตำน้ำพริกห่าไว้
อืม อืม
ตำพริกห่า
ดอกพักกับเลยนะ
คล้ายๆครับพักกันเสาะนะ
อืม
ริมป่านะในป่านะ
โอเคเนาะ ปลุกจะ สำหรับมันเจ้าเนี่ยครับจะเดินทางกลับบ้านแล้วนะครับ หลังจากที่ว่าได้ไปผจญภัยเมื่อตะคืนเนาะ ก็ขอบใจน้องอันด้วยนะครับ
ครับผมเดี๋ยวจะหน้ามาเวลฟ้าแบบใหม่ครับ
ครับผม
เอายินดียินดีด้วยครับ
ครับผม
ครับผม
เดี๋ยวโอกาสหน้านะ
ครับ
นะครับใครที่ชอบ คลิปแบบนี้นะครับช่วยกดไลค์กดแชร์ตัวนะครับโอกาสหน้าเอาให้มีนำเสนอ อย่างดีๆใช่ไหม ตื่นเต้นเนาะ
ครับ
มานำเสนอเนาะ
ครับครับผม
ครับโอกาสหน้าป้ากันจะได้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe ไปนะครับผม สวัสดีครับ